อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วะมัรฮะบันบิกุม พบกันอีกครั้งนะครับกับเรียนภาษาอาหรับกับ Rosep Tutor EP 2 นะครับ ผมจำกันได้นะครับใน EP 1 นะครับให้ไปแล้ว 4 คำนะครับไปฝึกฝนดูนะครับใครที่ยังไม่ได้ฝึกฝนหรือยังไม่ได้ดู EP 1 ก็กลับไปดูนะครับว่าเดี๋ยวมันจะเชื่อมโยงการสร้างประโยคกับ EP นี้ ฉะนั้นนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเข้ามาดู EP นี้กันเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตย่อหน้าจอนิดนึงโอเคนะครับ4คำศัพท์สำหรับตอนนี้นะครับคำศัพท์แรกนะครับ ให้คำถามไว้ก่อนเลยนะครับถ้าสมมติเราจะต้องการถามถึงอะไรนะครับอะไรนี่อะไรนั่นอะไรนะครับในภาษาอาหรับนะครับเราจะใช้คำว่า มา มาโอเคนะครับ มาเขียนอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนอักษรนิดนึงโอเคมานะครับก็คือมีมนะครับตัวมีมแล้วก็ตัวอาลิฟนะครับมานะครับมาคำนี้แปลว่าอะไรนะครับไว้ถามคนสัตว์สิ่งของนะครับซึ่งเป็นลักษณะของคำนามนั่นเองมาแปลว่าอะไรนะครับถ้าเราเชื่อมโยงกับ ในตอนที่1 EP 1 เช่นนี่คืออะไร นี่คืออะไรนะถ้าเป็นเพศชายก็คือมาฮาซา มาฮาซานะครับอันนี้เชื่อมโยงกับคำศัพท์ในตอนที่1นะครับถ้าเราถามถึงคำนามเพศหญิง มาฮาซิฮินี่คืออะไรมาฮาซิฮิ นี่คืออะไรนะครับคำศัพท์วันนี้มาคำที่1นะครับคำต่อไปนะครับก็คือใครนะครับอันนี้ไว้ถามถึงคนนะครับในภาษาอาหรับก็คือใช้คำว่ามัน มันนะครับก็คือตัวมีมตัวนูน มันนะครับในภาษาอาหรับมันแปลว่าใครเช่นเราก็เชื่อมโยงกับคำศัพท์ในตอนที่แล้วเลยนะครับนี่คือใครใช้ยังไงครับนี่คือใครถ้าเราจะถามผู้ชายนี่คือใครก็คือมันฮาซา มันฮาซาแต่ถ้าเราถามผู้หญิงก็ถามว่ามันฮาซิฮิ มันฮาซิฮิคำตอบก็ใช้ในแบบคลิปที่1นะครับตอนที่1ก็คืออย่างเช่นสมมตินี่คือโรเซฟใช่ไหมมันฮาซานี่คือใคร ฮาซาโรเซฟนี่คือโรเซฟมันฮาซา ฮาซารจุน นี่คือใครนี่คือผู้ชายเห็นไหมครับคำศัพท์จากตอนที่แล้ว4ตอนมารวมกับตอนนี้แค่2คำนะครับก็ได้ประโยคเพิ่มเติมแล้วต่อไปถ้าสมมติเราจะถามว่า นี่คือใครใช่ไหมมันฮาซามันฮาซิฮิเราได้2คำแล้วนะครับก็คือมาที่แปลว่าอะไรแล้วก็มันที่แปลว่าใคร มาดูคำศัพท์ต่อไปนะครับ อีกคำหนึ่งที่สำคัญนะครับอยู่รอบตัวเราเช่นเดียวกันก็คือคำว่าเด็กผู้ชายนะครับเด็กผู้ชายในภาษาอาหรับใช้คำว่าวะลัด วะลัดนะครับ วาว ลาม ดาน วะลัด วะลัด ใช่ไหมวะลัดเป็นเด็กผู้ชายนะครับฉะนั้น คำนี้มันก็เป็นเพศชายอยู่แล้วฉะนั้นเวลาเราชี้เฉพาะนี่คือเด็กผู้ชายเราใช้ไง ฮาซาวะลัดนี่คือเด็กผู้ชายฮาซาวะลัดถ้าเป็นคำถามนะครับนี่คือใคร นี่คือใครถามว่า มันฮาซา มันฮาซานี่คือใครคำตอบคือฮาซาวะลัด ฮาซาวะลัดเห็นไหมครับได้ละเด็กผู้ชายก็คือวะลัดคำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เมื่อมีเด็กผู้ชายก็ต้องมีเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงในภาษาอาหรับก็คือคำว่าบิน บิน นะครับบินโอเค บะ <coughs> บะ นูน ตาหายไปไหนตาหายไปไหน เดี๋ยวโอเคอยู่นี่ตาโอเคบะนูนตาบิน บินอันนี้แปลว่าเด็กผู้หญิงนะครับฉะนั้นเด็กผู้หญิงโดยสถานภาพที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าก็คือผู้หญิงก็คือเพศหญิงฉะนั้นคำว่าบินมันเป็นเพศหญิงฉะนั้นพอเป็นเพศหญิงเราถามด้วยอะไรเราถามด้วย เราบอกเล่าด้วยอะไรชี้เฉพาะด้วยอะไรฮาซาหรือฮาซิฮี ใช่ครับต้องใช้ฮาซิฮีฉะนั้นฮาซิฮีบินนี่คือเด็กผู้หญิงแต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็เป็นฮาซาวะลัด คือคำที่เราเรียนแล้วก็คือรจุนรจุนแปลว่าอะไรแล้วนะ รจุนแปลว่าผู้ชายฮาซารจุนนี่คือผู้ชายแล้วก็คำว่าผู้หญิงล่ะ คำว่าอะไร อิมรอะโอเคฮาซิฮีอิมรอะฉะนั้นพอเราถามถึงนี่คือใครนี่คือใครสมมติโอเค เราเห็นว่าเป็นผู้ชายแล้วเราก็ถามนี่คือใครฉะนั้นเราจะรู้โดยธรรมชาติอยู่แล้วว่าคำตอบของคนคนนี้คือผู้ชายสมมติคุณไปเห็นผมอยู่ตามสวนสาธารณะคุณอาจจะถามเพื่อนคุณว่านี่คือใครแน่นอนสายตาคุณเห็นว่าเป็นผู้ชายคุณสามารถถามด้วยคำถามว่า มันฮาซามันแปลว่าใครส่วนฮาซาใช้แทนผู้ชายใช่ไหมคนนี้คือใครโอเคคนนั้นเพื่อนคุณก็รู้นี่รู้จักผมผมดังกันได้โอเคฮาซา Rosepฮาซา Rosep นั่นคือ Rosep หรือโอเคถ้าเป็นคำนามทั่วไปเป็นผู้ชายก็ฮาซา รจุน ฮาซารจุนเห็นไหมครับตอนที่1กับตอนที่2เราก็สามารถสร้างคำศัพท์ได้เพิ่มขึ้นแม้2ตอนจะมีแค่8คำเรามาทบทวนคำที่1ของวันนี้คือคำว่าอะไรนะ มาที่แปลว่าอะไร มันที่แปลว่าใคร วะลัดที่แปลว่าเด็กผู้ชายแล้วก็บินที่แปลว่าเด็กผู้หญิงส่วนของตอนที่แล้วถ้าใครจำได้นะครับลองฝึกทบทวนดูนะถ้าทำไม่ได้ไปดูนะครับไปทบทวนไปเปิดดูซ้ำๆ2ตอนแค่นี้8คำก็สร้างประโยคได้เยอะแยะแล้วนะครับเห็นไหมครับฉะนั้นภาษาอาหรับก็ไม่ได้ยากครับเหมือนภาษาไทยเรานี่แหละเพียงแต่ว่าเราต้องจำให้ได้ว่าเจ้าของภาษาออกเสียงคำคำนั้นว่าอย่างไรและแปลว่าอะไรที่เหลือเราก็ฝึกพูดบ่อยๆฟังบ่อยๆสำคัญที่สุดของการเรียนภาษาคือฟังบ่อยพูด ฟังบ่อยพูดบ่อยและที่สำคัญต้องกล้านะครับฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจบเพียงแค่นี้นะครับฝากนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปและเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อยากจะให้ฝาก คลิกไลค์คลิกแชร์คลิกติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกันนะครับแล้วอย่าลืมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์